โยฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Rise of Eros นะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มน้อง Miriam นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งตัวละครสายแท้งมั้งนะ ก็น่าจะเป็นตัวสายแท้งนะคือผมมีงบอยู่ที่ 10,000 เพชรนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าระหว่างดวงกับเพชรผมอันไหนแม่งจะหมดก่อนกัน <laughs> คือเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้เว้ยคนดูคือแบบ ผมแม่งทำมือถือพังทีแรกว่าจะสุ่มในมือถือแต่ มือถือแม่งพัง <laughs> แล้วคือผมเล่นอยู่ทั้งหมด 3 ID คือแบบโอ้โหเชิด กะจะสุ่มอีก ID หนึ่งนะ คือกะจะสุ่ม ID ในมือถือนะแต่มือถือดันมาพังก่อน ก็ขี้เกียจสลับ ID นะ ก็มาสุ่มของบน ID ของ PC ก่อนละกันนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ 10,000 เพชรนะก็ระหว่างดวงกับเพชรผมก็จะรอดูนะครับว่าอันไหนมันจะหมดก่อนกันเนาะมา10 ตั๋วฟรีแรก 10 ตั๋วฟรีแรก ถ้าออกนี่คือแบบลั่นบ้าน <laughs> โอเค มา10 ตั๋วแรก แสงสีแดงต้องออกแล้วปะ ต้องออกแล้วปะแสงสีแดง อ้าว ฟืบยังไงยังไง ยังไง โอ้โหไม่มา โอ้โหจบละ10 ตั๋วแรกก็โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้ไม่มี SR เลยเหรอ โอ้โห มาระหว่าง 10,000 เพชรโอเคเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าใบจะออกไหม <laughs> โอ้โห เขาว่าตู้นี้ rate ออกยากอยู่นะ rate ออกอยู่ที่ 0.8 นะถ้าผมจะไม่ผิดนะ ยังไงครับแสงสีแดง โอ้โห ไม่ออก โอ้โห2ตู้แรก20 กล่องแรกไม่มีออก โอ้ย กล่องที่3 30 กล่อง 30 กล่องต้องมาแล้วต้องมา แสงสีแดงออกนี่คือจบ ทำไมเลทรู้สึกว่าเลทมันออกยากๆแฮะ แสงสีแดงแดง แดงสิวะ <laughs> ไม่เกลือจังวะ โอ้ย โอ้ โหเข็มปี โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวไม่มีอะไรผิดพลาดเปล่าวะคนดู เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวทำไมเรทมันออกยากจังวะนี่ทำไมเรทมันออกยากจังวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ 0.8 เฮ้ย SR ไม่ออกจริงดิ หมื่นเพชรนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผมว่าเพชรหมดก่อนดวงว่ะ แสงสีแดง สีแดง สีแดง เถอะครับ ขอเถอะครับ ขอเถอะครับ โอ้โห โอ้กำหมัดแล้วเว้ย โอ้กำหมัดแบบนี้ แบบนี้กำหมัด โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ หมื่นเพชรนะเฮ้ย ไม่แบบไม่มีว้าวเลยหรอแบบ ไม่มีรุ้น ไม่ได้ลุ้น บอกเลยแบบนี้ โอ้โห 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 ไม่หวือหวาเลย อื้อหือ เหี้ยไม่เกลือจังวะ เดี๋ยว กล่องมันติสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องมีสูตรแล้วปะมันต้องมีสูตรแล้วปะเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยเกมบั๊กเปล่าวะคุณดู เฮ้ยผมว่าเกมบั๊กเปล่า ผมว่าเกมบั๊กว่ะคุณดูนี่มันไม่ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยว ถอด ออก เอาออก ไม่มันต้องมีสูตรแล้วต้องมีสูตร ต้องมีสูตร นี่ใส่เข้าไป ไม่นะ ไม่ได้ว้าวเลยเหรอคลิปนี้ หมื่นเพชรเลยนะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้จริงดิ โอเคกล่องสุดท้ายฮะคุณดู เฮ้ยใช่เกมบั๊กเปล่าวะ 0.8 แสงสีแดง ไม่มีบทพูดไม่มีเฮ้ย จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย ถามจริง ไม่ได้ไม่ออก What the โอเคกะว่ามีหลุดเลทปะ เฮ้ยไม่ออกจริงดิคุณดู เฮ้ย สุดไม่ออกอู้ไม่น่าชา หน้าชาเยี่ยหมื่นเพชรไม่ออกโอ้โอเค เดี๋ยวขอหลุดเลทบ้าง ถ้าหลุดมาตู้นี้นะแม่งมีเครียด โอเค แสงแม่งไม่มีออกเลยว่ะคุณดูแสงสีแดงอะ เฮ้ยออกยากขนาดนั้นเชียวอ่ะ โอ้โห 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 shit โอ้โหแม่งหาไม่ออกเลยวะแม่งหาไม่ออกไม่ได้ลุ้นอะไรเลย เฮ้ยจริงปะเนี่ย ถามจริง ไม่ออกจริงอะ ไม่ออกจริงอะฮัลโหล โอ้ย โอ้ไม่ใช่หมื่นเพชรหายวับไปกับตาหมื่นเพชรหายวับไปกับตาอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหแม่งจี๊ดหมื่นเพชรไม่ออก What the โอ้โห จี๊ดจัดเลยครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็โอเคงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกลับลากันไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ